ส่งงานอีกแล้วครับ CK การช่างนะครับ ฝาใหม่นะครับ ไม่ใช่ฝาเดิมเพิ่งรีวิวนะครับ ส่งต่อเนื่องนะครับ Twin Cam สิบหก วาล์วนะครับ นี่ครับ เคฟล่า โทนสีน้ำเงินนะครับ ดูจะจะเหมือนเดิมครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ ฝาใหม่นะครับ เตรียมติดตั้งเรื่อยๆครับ นี่นะครับ อัพใหม่บิวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมครับ นี่ครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าคุณหลอกดาวนะครับ นี่ครับ CK การช่างครับ ไม่เลือกงานไม่อดตายครับ นี่นะครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ พร้อมส่งนะครับตัวนี้ เตรียมติดตั้งนะครับ ช้าๆชัดๆนะครับ นี่นะครับ หล่อกว่านี้ก็ณเดชน์ตอนยังซิงนะครับ CK การช่างครับ โทรไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ นะครับ เข้า Google พิมพ์ CK การช่างมาถูกแน่นอนครับ ร้านอยู่อยุธยานะครับ ฝั่งโรจนะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ